โจช พงศกรคว้าตำแหน่ง The Face Top Model คนแรกของประเทศไทย จากผู้สมัครทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย คนจากทั่วประเทศ The Face Top Model สองพันยี่สิบห้า ก้าวเข้าสู่รอบ The Final Stage กับ ยี่สิบห้า คนสุดท้าย พร้อมประกาศผู้ครองตำแหน่ง Thai Face Top Model คนแรกของประเทศไทย จากผู้สมัครกว่า สองพันหนึ่งร้อย คนทั่วประเทศ ผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มข้นเหลือเพียง ยี่สิบห้า คนสุดท้าย เพื่อค้นหาสุดยอดโมเดลไทยแท้ตัวจริงหน้าจริง ที่จะได้เฉิดฉายบนเวทีระดับโลก และในที่สุดก็ได้ผู้ครองตำแหน่ง Thai Face Top Model สองพันยี่สิบห้า คนแรกของประเทศไทยได้แก่ ที เอฟ เอ็ม ศูนย์เจ็ดแปดห้า โจช พงศกรเกตแก้ว ผู้คว้ารางวัลชนะเลิศ เงินรางวัลมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท พร้อมเซ็นสัญญาเป็นโมเดลอาชีพกับ Modeling Stage Agency นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา สาม เดือนเต็ม โครงการ Thai Face Top Model สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงเป็นเวทีประกวด แต่ยังเป็นโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรไทยระดับประเทศ ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนไทย ก้าวเข้าสู่สายอาชีพแฟชั่นระดับสากล ภายใต้การดูแลจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินำโดยอินทิลาทัพวงศ์ผู้อำนวยการโครงการ ลูเกตเมทินี ใหญ่อมาตย์อาร์ตอารยา และดีไซเนอร์ระดับตำนาน จิตตสิงห์สมบุญ ทุกท่านร่วมปลุกปั้นให้คำแนะนำและเป็นผู้ชี้ชะตาให้กับผู้เข้าแข่งขันตลอดโครงการ The Face Top Model สองพันยี่สิบห้า คือเวทีที่เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นอาชีพ เปลี่ยนความมุ่งมั่นให้กลายเป็นความสำเร็จ และเปิดประตูให้โมเดลไทย ได้โบยบินสู่เวทีแฟชั่นระดับโลกค่ะ
ค่ะก็ตลอดระยะเวลา สอง เดือนกว่านะคะสำหรับ Thai Face Top Model ที่เราทำกันขึ้นมาแล้วก็ได้มีการไม่ใช่แค่การประกวด เราก็มีการอบรมน้องๆ แล้วก็เลือกน้องๆที่มีความเป็น Thai Face เป็นหน้าไทยนะคะ ไทยแท้แล้วก็ไม่ศัลยกรรมนะคะ วันนี้ก็เราก็ได้ผู้เข้ารอบสุดท้าย ยี่สิบห้า คนค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะเป็นการตัดสิน สาม คนผู้ชนะนะคะ ที่จะได้ไป เซ็นสัญญาแล้วไปนิวยอร์กนะคะ ที่มีกับ Stage Agency ค่ะ เราเซ็นสัญญาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วน้องๆ สาม คนที่ชนะในวันนี้จะได้ ไป ทำงานที่นิวยอร์กค่ะ
เกณฑ์ในการตัดสินเป็นยังไงบ้างครับ
เกณฑ์ในการตัดสินก็ เราแน่นอนนะครับ เราสอนเขามาตลอด สอง เดือน เราก็ต้องดูว่าใครที่มีศักยภาพเพียงพอที่จะสามารถไปต่อสู้เนาะที่ ที่ต่างประเทศได้ที่นิวยอร์กนะคะ เพราะฉะนั้น เขาต้องรอบด้านค่ะ เขาต้องเป็นเป็นโมเดล ซึ่งเรามีคุณครูหลายท่านที่มาช่วย น้องๆ
พูดถึงพี่เกดครับพี่เกดนิดนึงค่ะคุณแม่รันเวย์ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับเด็กเซตนี้ของเรา
ก็โอ้โหเรียนกันแบบกระหน่ำเลยคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกดแล้วก็ครูของมิวส์ เก็บเกี่ยวมาประสบการณ์เก็บเกี่ยวมานี่ก็สอนถ่ายเทถ่ายทอดให้น้องๆทุกคนเลยค่ะ ให้หมดเลย เพราะฉะนั้นก็พร้อมค่ะ ไม่ว่าจะเรียนกับเกดหรือพี่อาร์ตโรซี่หรือพี่ใหญ่แล้วก็ครูท่านอื่นๆนะคะ คือแบบว่า ไปแล้วเนี่ยพร้อมทำงานเลยค่ะ
จากพี่อาร์ได้ที่ออกมาเป็นไวรัลคือแบบจิ้มจี้ทีละคนเลย ให้ความรู้ทีละคนเลยเป็นไงบ้างคะ การเด็กแต่ละคน
ไม่คือเอาเวลาเราสอนนะเนาะพวกเราทุกคนไม่ใช่แค่พี่อาร์ตคนเดียวพี่อาร์ตมองว่าเราตั้งใจมาให้จริง ๆ เราก็อยากแบบปรับบุคลิกภาพ ปรับทัศนคติ ปรับเรื่องรสนิยม ปรับเรื่องมุมมองหลาย ๆ ด้านของเขานอกจากเรื่องการเดิน การฝึกหน้ากล้อง เรื่องพฤติกรรมต่างๆนานาเราก็พยายามปรับเขาทุกอย่างเพราะฉะนั้นพี่อาร์ตว่าเป็นเรื่องธรรมดามากกว่าของการเป็นครูที่แบบ เราจะจี้ทีละคนทีละคนทีละคน
คนไหนบกพร่องตรงไหนเราก็จะจี้ในเรื่องนั้น
ใช่วิธีการแก้ไขที่สุดก็คือแก้ไขรายบุคคล พูดรวมๆไปมันไม่ได้ผลค่ะ แต่พูดรายบุคคลมันได้ผลกว่าใช่
เพราะว่ามันเข้มข้นมากพี่ใหญ่ค่ะเป็นไงบ้างอยู่กับเด็กๆมาเราได้เห็นแววเด็กๆเจริญเติบโตยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยครับก็ มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับ เพราะว่าเรา สอนเขาแบบว่าตัวต่อตัวเลย แล้วก็เราจะได้บอกว่า จุดดีจุดบกพร่องของเขาคือตรงไหนยังไงนะครับ แล้วก็แต่ละคนเนี่ย ทำการบ้านมาตลอดเวลา ซึ่งเราสอนไปเขาก็มาใช้ มันจะได้พัฒนาไปเรื่อยๆ ซึ่ง สามคลาสที่ที่ที่ได้ทำงานด้วยเนี่ยก็รู้สึกว่าคลาสสุดท้ายมันก็ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ
คือน้องได้รับความรู้เต็มๆเลย
เต็มๆแล้วเพราะครูทุกคนใส่เต็มหมดเลย
พี่คะได้เอาอาชีพตัวเองมาถ่ายทอดให้น้องยังไงบ้าง
ค่อนข้างยากเพราะว่า เอา squeeze ยี่สิบสี่ ปี ที่ทำทำงานสายนี้มาสอนภายในหนึ่งสัปดาห์แต่ว่าน้องๆเก่งมาก ทุกคน แววตาเป็นประกายแล้วก็ มีความสามารถทุกคน ยี่สิบห้า คนไม่ใช่แค่สามคนสุดท้ายที่เราเลือกน้องๆยี่สิบห้า คนทุกคนเก่งมากจริงๆ แต่บางคนอาจจะเหมาะทำงานที่ในเอเชีย แต่บางคนเหมาะทำงานที่ยุโรปหรืออเมริกา แต่ ยี่สิบห้า คนทุกคนเก่ง
พร้อมใช้งานทั่วโลกค่ะ
ก็คือพร้อมปั้นเป็นเรียกว่าลูกเราสามารถทำงานได้เลยจบปุ๊บ
อันนี้คน
แน่นอนมาก
ครอบคลุมหมดเลย
แค่จุดเริ่มต้นคือนิวยอร์กแต่ว่าเราไปได้ทั่วค่ะเด็ก
ขอขอขิงนิดนึงเลยก็คือล่าสุด บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู เด็กของเราก็ไปเดินแล้วค่ะ และเดี๋ยวตามมา Elle Fashion Week เด็กของเราก็ไปเดินเช่นเดียวกันค่ะ
ก็คือ
รถ
และล่าสุดมีเด็กของเราไปเซ็นสังกัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่า แม่เกดยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ช่วยช่วยช่วยไหมคะช่วยขิงไหมคะ
มีมีอะไรจะขิงไหมคะ
ก็ ก็เราเราก็สอนเขาอยู่ค่ะ อย่างเมื่อวานเก็บไปเดินอ่าบิฟก็ก็ได้เดินกับกับลูกศิษย์ค่ะ ก็ดีค่ะ ดีเห็นเห็นน้องๆเขาเริ่มแบบออกงานไป casting ไปอะไรก็ดีค่ะ ดีใจค่ะ ในฐานะที่เป็นครูค่ะ
ค่ะ โอกาสสำหรับคนชนะ มันจะมีมากกว่าโอกาสในในเส้นทางเนี้ยมันจะต่อยอดยังไงได้อีกไหมคะมันในสายอื่น
อ๋อ เราบอกตรงๆนะ ต่อให้ไม่เป็นผู้ชนะในวันนี้เป็น ยี่สิบห้า คนของเราต่อยอดได้หมดค่ะ ด้วยความสามารถของน้อง
ๆวันนี้ก็คือกรีดเลือดแน่เลยวันนี้คือตัดสินกัน
ถึงขนาดนั้นไหม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ บอกตรงๆก็ยังไงพวกเราช่วยกันดูเนาะ ในวันนี้
เห็นบอกค่ะเห็นบอกว่าซีซั่นแรกเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว แว่วๆว่าจะมีซีซั่นสองจริงไหมคะ
เอ่อก็คิดว่าจะทำซีซั่นสองค่ะ อยู่ที่ เราไม่อยากจะคุยเนาะขอให้ดูวันนี้ว่าเราควรจะไปต่อซีซั่นสองไหม แต่ว่าคิดไว้ว่าน่าจะ
แล้วแว่วๆว่าจะมีเซอร์ไพรส์มีนายเสืออะไรนี้มาร่วมเป็นบูธยังไงบ้าง ณตอนนี้
ก็ถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิคะ
อ่าอุ้ยสัมภาษณ์เก่งขึ้นนะ
โอเค อ่ะไอ้ฝากเลยค่ะฝากเลยค่ะสำหรับ
เรียนทุกคลาสกับคุณครู
อ่ะ
วันนี้
ค่ะ
ฝากหน่อยค่ะฝากหน่อยค่ะ
เนาะ วันนี้ค่ะ final แล้ว
ค่ะ อ่า
ได้สามคนแล้วค่ะ ฝากติดตามน้องๆหน่อยค่ะ
แล้วก็ฝากให้กำลังใจเอ่อเด็กไทยของเรานะคะ ที่เขากล้าเข้ามาประกวดในครั้งนี้นะคะ เอ่อเราเป็นเราเรียกว่าเป็นการให้โอกาสสำหรับคนที่เอ่อ เขาเขาอยู่ในต่างจังหวัดหรืออะไรต่างๆ จริงๆแล้วเราไม่ได้เลือกจากนายแบบนางแบบ เราเลือกจากคนจากทั่วประเทศ เพราะฉะนั้น ก็ฝากว่าทุกคน อย่ากลัวที่จะตามหาความฝันของตัวเองค่ะ